ตอนก่อหวอด
ปลาพวกนี้สวยจัง เจ้านายเอามาทำอะไรนะ
เห็นเจ้านายบอกว่าเพื่อนบ้านเอามาฝากไว้จ้ะ เดี๋ยวก็คงยกกลับไปอะ
เอ๊ะ มันกำลังทำอะไรนะ มันขาดอากาศเหรอสีสวัสด แล้วเราต้องช่วยมันหรือเปล่า หรือว่าน้ำเสีย
ไม่ใช่จ้า เจ้าปลากำลังก่อหวอดจ้ะ
ก่อวอดก่อวอด
หวอดคือฟองน้ำที่ปลาเช่น ปลากระดี ปลากัด ใช้เป็นที่เก็บไข่ เมื่อถึงเวลาจะวางไข่ ปลาก็จะช่วยกันพ่นน้ำให้เกิดฟองน้ำเป็นแพติดกันตามกอหญ้าในน้ำแล้วจึงวางไข่ที่แพฟองน้ำนั้น ไข่ปลาก็จะอาศัยวอดนี้อยู่จนเติบโตเป็นลูกปลาจ้า
ดีจังเลย พวกมันกำลังจะเป็นครอบครัวเดียวกันนี่นา
แต่ถ้าเป็นก่อหวอดที่เป็นสำนวนก่อหมายถึงทำให้เกิดขึ้นทำให้มีขึ้นสำนวนก่อหวอดจึงใช้เปรียบเทียบกับการทำหวอดของปลาหมายถึงเริ่มรวมตัวเพื่อก่อการอย่างใดอย่างหนึ่งมักเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่สงบ เช่นพนักงานบริษัทนี้กำลังก่อหวอดเรียกร้องให้เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำสหภาพแรงงานก็สนับสนุนให้พนักงานบริษัทอื่นเข้าร่วมชุมนุมด้วย
อย่างนี้นี่เอง แค่ปลากำลังจะวางไข่ ก็กลายเป็นสำนวนที่มีความหมายอีกแบบหนึ่งได้เลยนะจ๊ะเนี่ย ฮะอุ้ยอ้าว เหมียว ทำไมเจ้านายสนใจแต่ปลาล่ะ แบบนี้ต้องก่อวัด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  เหมียวเหมียว เหมียวเหมียวเหมียวสนเขาหน่อยเหมียว
สนหนูหน่อยเหมียว